อ๋อซอมบี้เป็นงี้เหรอเนี่ยซอมบี้ เป็นไง อ๋ออย่างเงี้ย เป็นไงอีก ไหนซอมบี้เด็กอ๋อเป็นงี้ อัพได้ปะอัพได้ปะ อ๋อกัด กัดอ้าว เนี่ยซอมบี้เด็กเป็นงี้อ่ะ ไหนซอมบี้เด็กอ่ะทำให้พ่อดูหน่อยดิ ซอมซอมบี้เด็กเป็นไง อ่าดูแล้วซอมบี้เด็กทำยังไง อ๋อกัดเละเลยอ้าวโหโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหซอมบี้ อ่าอย่างงี้เหรอ น่ากลัวมากเลยซอมบี้
แบม
โหน่ากลัวมาก
แบมบูมีลูกค้าเยอะไหมพี่มีน้อย
น่ากลัวมากเลยซอมบี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไม่น้อย
โอ้โหโอ้โห อัพด้วยป่ะอัพ อือหือ อือหือ อือหือ